In honor of our neighbor.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel อีกแล้วนะวันนี้วิกกี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำอาหาร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กล่องอีกเช่นกันนะคะ แต่วันนี้วิกกี้จะทำเอ่อไก่อบแล้วก็ข้าวนะคะ ซึ่งวันนี้วิกกี้มีผู้ช่วยถึง สอง คนเลยค่ะ คุณผู้ชมไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้วิกกี้จะทำเสร็จตามเวลาหรือเปล่านะคะ วันนี้วิกกี้เช่าครัวไปตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง หก โมงเย็นนะคะ ดูซิว่าวิกกี้จะทำเวลาทันหรือเปล่ากับ สาม คนนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ โจทย์ก็คือต้องเอ่อ อบไก่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ พาวนะคะ แล้วก็หุงข้าวน่าจะประมาณหุงข้าวน่าจะประมาณ แปดเก้าหม้อนะคะ คุณผู้ชมหม้อใหญ่นะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
All right, do it. You want to? Okay, thank you. <laughs>
Yeah, just put it there.
Put like this. Put like that. So where you from?
What?
Where you from?
Oh, is El Salvador?
Again, please.
El Salvador?
Okay, the same Yamo?
In
The same country?
yes,
Okay. <laughs>
in Central America.
Yeah.
Yes. You?
Thailand. Thai, Thailand.
Oh, yes.
Yes, Asian.
What? Um, years living in in
Mm. America.
yes?
Eight year. Eight year.
Like uh, I seven months.
Seven months.
Yes.
Good. Keep practicing English, okay?
I
<laughs> Speak more, speak more.
<laughs> You a student at I C B C?
<laughs> I went to school. English school.
Oh.
Went to school.
Today be easy. Just bake and rice, that's it.
Ah, ok.
Easy.
Fácil. Hey, muy fácil.
Yeah.
Very boring too. She said like it's also like
Mama, can you just here? Yeah, do like this. Do like this. Lemon, come, come, come.
Ok.
Like this, okay?
Pero me hace falta más bandejas así.
Sí, vamos por aquí.
Just
Uh, more, uh,
yeah. Yeah.
more.
Uh, not yet. Just wait for this one finish.
Ok.
¿Cómo?
Yo voy a llamar a
No. Cada media hora.
Sí, pero no, dije, bueno, yo estoy acá.
Por eso te digo que me estoy equivocando.
อ่าทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราก็ทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง ห้าโมงสิบห้านาทีนะคะ คุณผู้ชม สามคนวันนี้นะคะ สามารถทำได้ ห้าโมงสิบห้านาที โอ้โห ก็ถือว่าเอ่อเร็วกว่าเดิมหลายเท่านะคะ เกือบสองชั่วโมง จริงๆแล้วมันเราทำได้เร็วกว่านั้นคุณผู้ชม แต่เผอิญว่าหม้อหุงข้าวหุงข้าวใช้เวลานานมาก แล้วก็มันแบบเป็นยังไงก็ไม่รู้หุงแบบบางครั้งก็แฉะแฉะบางฝั่งแฉะบางฝั่งสุกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เท่ากันเลยแฉะสุกครึ่งครึ่งกลางๆยังไงไม่รู้โอ๊ยใครมีเคล็ดลับในการหุงข้าวหม้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยบอกมาหน่อยนะคะ วิกกี้ไม่เข้าใจเลยเพราะว่ามันบางทีก็แฉะแฉะแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งขวามือแฉะฝั่งซ้ายเอ่อพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบเออมีปัญหาเรื่องหุงข้าวนะหม้อหุงข้าวใหญ่นี่แหละค่ะไม่รู้จะทำยังไงเอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ภารกิจสำเร็จนะคะ Mission Complete ค่ะ <laughs> ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ รอชมคลิปหน้านะคะ ว่าวิกกี้มีอะไรให้คุณผู้ชมดูใครเบื่อแล้วก็ขอโทษด้วยนะ ช่วงนี้ก็มีแต่ทำแบบนี้ค่ะ ก็ยังไงถ้าเบื่อก็เอ่อขอโทษด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่เบื่อก็กดไลค์กด subscribe วิกกี้ด้วยนะคะ วันนี้วิกกี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ